มันเป็นเสียงเสียงโทรศัพท์นี่ไปรับโทรศัพท์นิ่กูลืมโทรศัพท์วางไว้อันนี้เดี๋ยวน้โฟมหรืออะไรนะโฟมนกไก่เบโอทูลืมวางไว้ตรงไหนรู้เสียงโทรศัพท์เข้าโอ้โฟมกับประมาณนี้งานไม่มีอะไรนอกไก่เบโูเนี่ยเฮ้ยว้าหึยยี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสองถ้าพี่เสียงโทรศัพท์กูทำโทรศัพท์ลวง ใช่เหรอเออเราฟงรู้จักอะไรเลยไปดิใครโทรมาเรื่องงานบอกว่านี่มอะไรมอนใครมอนมอนด้อยมามอนยันไม่มีมอนที่นี่มอนมอนก็อ้มหิวเลยที่มาบ้นบันประสานกะไม่ได้โมนโมนยุ่เก่ยนาดไทยเราจะมมนเลยก็ได้นำมามอนจะรอเฮ้ยมอนจะรอเป็น่อ้ยญิงชุดขาวเปลี่ยนมีมาเพียรอะไรเลย ตัวไอ้ก้องอ้อมเนี่ยมูนในการศึกษาเนเรื่องดีกว่าบ่นเนาะแต่ว่ามูนโซลชินต้องตั้งสติก่อนมึงมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค้งมาออดิชั่นบ่เนาะที่จะโดนไม้ตีใช่ไหมไอ้เอตัวสึกษาวิทยาี่นี่เป็นผิวชุดขาวลอยผ่านไปเลยก้องสุ่เลยก้องอุ่นโซลชินเลยเลยที่มาลอยด้วยไม่มีสเก็ตบอร์ดอยู่ข้างล่างด้วยลอยเลยน่าจะเขาโทรมาเรื่องงาน ทีมอะไรไงโฟนอะไรเนี่ยมึงอ่ะดิก็คือกูตกใจแล้วกูหาไม่เจอเนี่ยงานด่านอะไรเนี่ยไงโฟนเออมึงได้ยินเสียงโทรศัพท์มึงวิ่งไปไปหยิบให้กูหน่อยครับโฟนน่ะใจนะโทรมาเล่นน่ะเลิกบีเดี๋ยวเรานั่งบีอีกคราวนึงไว้เค้าโทรมาคุยเรื่องงานน่ะครับเออเฮ้ยโดนฟ้องจ๋าแล้วโล่เลยอ่ะโอเคแต่เอาก่อนเลยไม่เอามากดดิไปเอาก่อนดิอยู่กูรอไปอยู่เบยแหละงาส่องนี่มั้ยแหะหน่อบีไอ้ก๋องน่ะอีมาฟ้องดันเนี่ยคลั่งๆมีเหรอเนาะเฮ้ยเอ้ยโหดอ่ะไอ้หนูไปไอ้หนูไปจริงอ่ะ ทรศัพท์ไม่ใีส่โทรศัพท์เนี่ยสอฟเโทรศัพท์โทรศัพท์มันโทรศัพท์มมีสายโทรศัพทมันตายแล้วโทรศัพทกจริงเหรอโฟนตีในบีดีเอ้าโอู้นี่เสียาฟหูเลยอดมางฟงอะไเน่ยนะเรเนีู่นี่กูลืมงาไม่วลนะทีมาชีเลยะซลืมอุ้ยพี่เสียยดเดินข้าไปทษทีทษทีพี่ลืมดูน่งกเกงเอง ไอ้ตัวจริงนี่จะละเรือแล้วกูสมอง Sorry หนออะไร Sorry หนออะไรง่านึกว่าโฟนนะแล้วป้องมีแท้มาไปชื่อนี่แหละแหกของใครวะง่าอะไรง่าอ้นนอกก็เราไม่กล้าเรากูไปไอ้ก่องนี่นะจริงโทรศัพท์จริงเหรอโทรศัพท์โทรนั่นจ้ะแหละเสียงนั้นโทรนี่กับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนี่โฟนน่ะ Give ผมเหอะไอ้คนละตัวมีเนี่ยโฟนอ่ะแหละไปมันตายเดี๋ยวแต่มันน้องอ่ะขึ้นมั้ยชัวร์ๆเปลี่ยนนี่ไปตายแม่

อะไรอ่ะเดี๋ยวปันนึงเนียจะไปรอบไปวะเดี๋ยวนิ่งก่อนปันนึงโอ้ป้าป้าเลยไหมกล่ามึงไม่มีสติเหมือนเมื่อวานนี้นาเดี๋ยคนลุกไหมม่ใชมาโซ่ยงแล้วจะมายนลูกนู้นเลยอันนี้จะจะติงท่าไหนบีเดฮึจ้าเลยจ้าเลย เงียบ็นเสียงผู้หญิงเออใจเย็นเมื่อกี้นี่มันเป็นเสียงเสียงโทรศัพท์มาจากโซนนี้ใช่ไหมคนอาฟงแต่งงานถางกลับมาล้เนี่ยมันมันห้อยอยู่คนละกาศเลยจูตานาเนจ่าหนิครับเดี๋ยวพี่แล้วมันมีอยู่หนึ่งห้องนอปิชาตะขันชีเลยเนี่ยเดยนี่นับบี่ ก,กูก็เกงี่ยวกัหลอดไฟด้วยโค้ชฉันนี่ไม่ต้องพูด